ครับ สวัสดีครับ พบกับอุ๊บวิริยะ ชาแนลครับ <laughs> เป็นไงครับ แมท <laughs> อืม ครับ วันนี้ตรงกับวันพุธนะครับ วันพุธที่สามมีนาคมสองห้าหกสี่ เวลาตอนนี้ในประเทศไทยเกือบจะ สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.แล้ว อากาศร้อนมาก <laughs> เป็นไงครับ แมตช์นี้คุณโก้ธีรศักดิ์ให้มาครับ โอ๊ยใส่แล้วพูดไม่ค่อยออกเลย หายใจไม่ค่อยออก <laughs> ใส่เดินไปห้างเด็กๆร้องเลย <laughs> โอ้ย
เหนื่อย <laughs> ครับ เอ่อ เดี๋ยววันนี้ครูชาไทยกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่อำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะบินน่าจะประมาณบ่ายโมงครึ่งที่ สนามบินดอนเมืองนะครับพี่อุ๊บไม่ได้ไปส่งนะครับเพราะว่าต้องดูแล อ่าน้องแมวและที่สำคัญคืองานเข้ามาเยอะแยะมากนะฮะต้อง ประสานงานคุยเรื่องงานต่างๆนานานะครับครูชาไทยไป หนึ่งอาทิตย์โอ้พี่อุ๊บคิดถึงแย่เลย <laughs> ช่วงนี้ขยันครับ ขยันตักขี้แมวทำความสะอาดห้องขยันดูแลตัวเองเพื่อเตรียมตัวเป็นนักแสดงที่ดีนะฮะตอนนี้งานเยอะเลยนะฮะทั้งพิธีกรนะครับกรรมการตัดสินเวที Top Model Thailand สิบที่นะครับแล้วก็จะมีหนังมีละครตามมานะฮะแล้วก็วันที่สิบหกจะถ่ายมิวสิกวิดีโอนะครับ <coughs> ร่วมเล่นกับ พี่อุ๊บแม่สีตางแล้วก็หมอปลานะครับไปถ่ายกันที่พัทยานะครับเพลงเป็นของศิลปินใหม่บอมนะฮะน้องบอม น้องบอมคันนามิวสิกนะครับโอ้โหบอสใจดีมากเพลงดีมากครับเพลงโดนเลยฟังแล้วโดนเลยนะครับก็เดี๋ยวคงจะมีรูปภาพเหตุการณ์มาอัปเดตให้แฟนคลับได้ชมกันนะครับก็เออเช้านี้ เมื่อคืนร้อนโหนี่มีนานะถ้าเมษาตายแน่ๆเลยนะ <laughs> เออต้องเตรียมแอร์เตรียมพัดลมไปเยอะๆเลยนะครับเมื่อวานดูย้อนรอยคนเป็นข่าวช่องทีวีพูลกันหรือเปล่านะฮะอ่าประเด็นเรื่องศึก เมียหลวงเมียน้อยโหสนุกมากเลยนะครับเข้าไปดูนะครับครูชาไทยก็มีการพัฒนาการที่ดีนะครับก็ตั้งใจมากนะฮะคิดว่า ครูชาไทยเขาเรียนรู้อะไรได้เร็วนะครับ เก่งมากๆ เวลาทำงานกับครูชาไทยพี่อุ๊บก็เลยสบายใจนะฮะเมื่อวานเราก็ได้คุยกันหลายเรื่องบอกว่า เดี๋ยว อีกสักสิบปีพี่อุ๊บไปทำรีสอร์ทที่บ้านครูชาไทยดีไหมที่เขมราชนะครับ เพราะว่าอากาศดีและใกล้แม่น้ำโขงนะฮะแล้วก็คือครูชาไทยมีที่หลายตังค์อยู่นะ <laughs> รวยนะ เศรษฐีเจ้าสัวได้น้อยเลยนะน่ะแล้วก็ ครูจะครูชาไทยออกที่พี่อุ๊บออกเงินนะฮะก็บั้นปลายชีวิตนะครับนะฮะก็ยังบอกว่าเออเดี๋ยวไปอยู่ด้วยนะ <laughs> เขาบอกยินดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ตอนนี้ก็เตรียมและหกสิบสองแล้วนะครับ เราก็เตรียมตัวเพราะว่าที่ผ่านมาก็ช่วยเหลือ คือบางเรื่องก็มัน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 ไร้สาระมันไร้ประโยชน์นะฮะเราก็ไม่เข้าไปช่วยนะครับ เราไปช่วยที่สิ่งที่ เรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ แล้วก็มีสาระและเรารู้สึกดีกับมันด้วยนะครับ สิ่งไม่ดีอย่างที่บอกว่าเราก็ถอยออกมาดีกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้ตื่นเช้าทำความสะอาดห้องตักขี้แมวไปแมคโครซื้อทิชชู่ ซื้อยากันยุง ซื้อนมไวตามิลชอบกินรสชาไทย <laughs> แต่กินกินชาไทยแล้วก็มึนเลยนอนตาสว่างตาแข็งนอนไม่หลับเลยแต่ชอบนะฮะก็เลยซื้อมาติดตู้เย็นไว้แล้วเดี๋ยวจะไปตลาดนะครับ ไปตลาดไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากๆนะครับ อาทิตย์นี้ยังไม่มีงานไปต่างจังหวัดนะครับ เริ่มอาทิตย์หน้างานก็จะเยอะเลยนะครับ <laughs> แมสสวยๆนี่ของพี่โก้
เดี๋ยวครับ <laughs> เฮ้ย เออ เออ เฮ้ยใส่ผิด <laughs> ใส่ผิด เออ <laughs> อืม ดูตลกมากเลย <laughs> นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะที่มีให้กับพี่อุ๊บนะครับ ถึงยอดจะตกก็มันไม่ได้มีผลกับการดำเนินชีวิตหรอกครับ ยอดก็คือยอดนะครับ มันมา เปรียบอะไรไม่ได้เลย เราก็มีหน้าที่ของเราทำอะไรต่อไปนะฮะ ช่วยเหลือสังคมคนและสัตว์ต่อไป ยอดก็คือยอด เดี๋ยวมันก็ขึ้นมีลง มันเหมือนชีวิตมนุษย์คนเรานะครับ ที่มีขึ้นมีลงนะครับ อย่าไปกดดันกับมัน ตอนแรกก็กดดัน ตอนหลังก็ปล่อยไป ใครรักเราก็ติดตาม ใครไม่รักก็ออกออกจากการติดตามก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปตลาดแล้ว ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง subscribe กับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับ เดี๋ยวส่งกำลังใจให้ครูชาไทยเดินทางด้วยความปลอดภัยกันนะครับ เดี๋ยวครูชาไทยคงจะมีรูปสวยๆ มีอะไรอัปเดตมาฝากแฟนคลับอย่างแน่นอนเลยนะฮะ พี่อุ๊บตอนแรกว่าจะไปด้วยเดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้าไม่ติดอะไรก็จะไปนะครับ บ๊ายบาย